เอาจุดนะครับ เอาละ ห้าเล่ม เทียนแพ บูชา พระพุทธธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าที่เทียนแดงสองเล่ม ครับ วางไว้ก่อนเลยครับอ่ะปักพระพรหมเก้าสายยายห้าผมแบ่งไว้แล้วนะ สถาน พระพรหมเก้าดอกสายยายห้าดอก ปักนะครับ ปักกระถางนะแล้วก็ เดี๋ยว เครื่องเส้นเนี่ยปักเลยนะ เดี๋ยวเชิญใครมาร่วมปักก็ได้ ครับ
แบกเลยมาเลยมาปัก
ปักเลย มาปักเครื่องเส้นเลยครับ
เลยไปเลยช่วย
นะ
เจ้าหน้าที่ที่เนี่ย
นะ มาแบ่งช่วยกันครับนะ ช่วยกันเลย
มาดิมา
เอานะ ปักเลย
เจ๊น่ะมาดิมาให้หมดเนี่ยมาเลยเจ้าหน้าที่มาปักเลยฮะ ที่ทำที่เนี่ย
อาละดอกช่วยช่วยกันนะ มันลุกมันกระจาย จะเริ่มสวดไปเรื่อยเลย
ไปปักไป
ก็ยัง
ไปปักปุ๋ยเอาแบบนี้ปัก ปักเอาไปปักเลยอยู่ที่ทำงานปักเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาจาริยังปะทังเมตจะสัพพะพยายังสัพพะโรกวินาสันติสิริเวทังอายาวิโยทังมังมเหสุอุปัตถวสังสุวิตวะเทเวสภูทิริยสัพเคมันตุมารสิทธิ พุทธังวันทิตาข้าจะไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณนางธัมมังวันทิตาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณนางสังฆวันทิตาข้าพเจ้าไหว้และพระสังฆคุณนางอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณสงฆ์เจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาครูอุปัชฌาย์